สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบ้านซินิเล็กนะครับ Lake View ในโครงการของ Land and House นะครับ บ้านหลังนี้จะมีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับสระว่ายน้ำนี่คือทาง เจ้าของเนี่ยเขาติดเองนะครับ เขาสร้างเองนะครับ สระว่ายน้ำก็เป็นสระที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะกำลังดี ก็พาไปดูบริเวณรอบๆสระน้ำเป็นสระระบบเกลือนะครับ ก็จะมีพื้นที่สวน นี่ก็จะเป็นบริเวณของหลังบ้านนะครับ บ้านหลังนี้คือมีการต่อเติมเข้ามานะครับ ก็จะมีห้องทำงานห้องอ่านหนังสือด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของภายในบ้านนะฮะ
กูว่าทำไมห้องพี่เหรอ เฮ้ยทำไมพี่ดูมันไม่เข้ามาจริงวะ เออ พี่ก็งง
อันนี้พามาดูในส่วนของห้องที่ต่อเติมเข้ามานะครับ ก็ตกแต่ง built-in furniture แบบสวยงามเลยนะครับ อันนี้คือมีโต๊ะทำงานเนาะ บริเวณนี้ก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้านนอกนะครับ เห็นสวน เนาะ โอเค อันนี้ในส่วนของห้อง living room นะครับ ส่วนนี้ก็จะมองทะลุเห็น สระน้ำได้นะครับ ก็จะมี ครัวนะครับ มาดูส่วนของห้องครัว โอเคนะฮะเปิดไฟ โอเค จุดเด่นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นฝ้าเพดานนะครับ คือทางเจ้าของเนี่ยก็คือบิ้วใหม่ตกแต่งใหม่เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ มาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ มีกระจกกั้นเนาะโอเค เดี๋ยวพามาดูในส่วนของชั้นบนบ้างนะครับ โอเคพอขึ้นมา นี่นะครับ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของโอเค ห้องนอนเล็กนะครับ ก็จะตกแต่ง built-in furniture อย่างสวยงามนะครับ มีแอร์ ไฟนะครับ นี้มาดูในส่วนของห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตกแต่ง built-in furniture สวยงาม นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอก นะครับ ก็จะมีโต๊ะกินข้าว นะครับ บริเวณนี้ก็จะเห็น ยอดดอยสุเทพนะครับ โอเค มาดู ในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ อันนี้จะมาดูในห้อง Master Bedroom นะครับ ทางเจ้าของเนี่ยคือ ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in นะฮะสไตล์ luxury นะครับ หรูหรา ตรงนี้ก็จะนะครับ ก็สามารถเดินทะลุ ออกไปตรงนี้ได้นะครับ แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องที่ทางเจ้าของได้ต่อเติม เองนะฮะ เนาะโอเคเดี๋ยวผม โอเคห้องนี้ก็สามารถมอง นะฮะก็สามารถเห็นสระว่ายน้ำได้ แต่ไม่ทราบว่าเปิดไฟที่ไหนเนาะตรงนี้โอเค เลย อันนี้จะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ Master Bedroom ก็จะมีกระจก ห้องแต่งตัวนะครับ มี ตู้เก็บ ของท่านสุภาพสตรีนะฮะ โอเค แล้วก็นี่พามาดูในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีอ่างจากุชี่นะครับ โอ เค ก็ตกแต่งสวยงามนะครับ โอเคบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมดอยู่3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอนขอโทษนะฮะมี4ห้องนอนนะฮะก็จะมีห้องนี้เป็นห้องที่ทำงาน ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4-5 ห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้คือตั้งราคาขายอยู่ที่ 13.5 ล้านนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อตามช่องทางที่ผมลงไว้ให้นะครับ โอเค แล้วไงเจอกันคลิปหน้านะครับ